นี่นะคะนี่เป็นไข่ของหอยเชอรี่นะคะนี่เป็นไข่ของหอยเชอรี่ ที่มีการวางไข่นะคะ อยู่ตรงบริเวณของก้านบัวนะคะแล้วก็ไข่ของเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ แต่อาจสิเป็นตอนท้ายทำจนเย็นๆก็ทำให้สีของเขาเลื่อนแล้วก็ซีดนะคะ ไข่หอยเชอรี่เป็นสีชมพูแล้วก็มีความสวยงามนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขากะเป็นหอยเชอรี่ที่กัดต้นพืชต้นหยังนะคะต้นเขาเขากัดดีค่ะนี่นะคะ แต่ว่าก็กินเป็นอาหารคือกันค่ะ แล้วก็นำนิยมนำไปตำส้มตำป่าด้วยนะคะ <laughs> แต่มีหอยเชอรี่ออกมาเนาะอันนี้ก็เอาฤดูการวางไข่ของหอยเชอรี่มาฝากนะคะเขาก็จะวางไข่จังสี่ละค่ะ อยู่ในพืชพันธุ์ที่อยู่ในน้ำหรือไก่น้ำนะคะ หอยเชอรี่จะวางไข่ช่วงฤดูนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่คือไข่ของหอยเชอรี่ หอยเชอรี่จะอยู่ในฤดูการวางไข่ในช่วงนี้นะคะ นี่คือไข่ของหอยเชอรี่ หอยเชอรี่สิมาวางไข่ในฤดูน้ำหลาก หรือฤดูที่มีน้ำนะคะ หรือฤดูทำนาวางไข่ในกิ่งก้านใบของอ่าสิ่งที่อยู่ตรงบริเวณใกล้หนองหรืออยู่ในหนองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่ในหนองหรือ